อ่าวันนี้ก็สวัสดีครับชาว ดี เอ็ม แอล ก็มาพบกับผม เช่นเคยนะครับ Dome Gamer กันนะฮะ วันนี้เราจะมา cast เกมอะไรดี ก็เกมก็ลบทิ้งไปเยอะครับเปลืองความจำเครื่องครับ cast เกมนี้ดีไหม โซ แอคแท็กแอทแท็ก อ่านว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวขอแปลแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงลมฟูก็ต้องขออภัยนะฮะ ตอนนี้เปิดพัดลมอยู่ฮะ ครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วฮะ ทุ่มกว่า ทุ่มสิบห้าครับ เปิดลมมาครับบ้าน ห้องผมไม่ได้ติดแอร์ครับ ติดแต่ห้องพ่อกับแม่ครับ ครับ ที่ติดแอร์ครับ ไม่อยากติดครับ นอนแอร์แม่งยังไงไม่รู้ครับ SWAMP ATTACK Swarm เหรอ น่าจะ SWAMP Attack นะครับ วันนี้เราก็จะมา cast เกมนี้นะฮะ คลิปถ้าช่วงวันปิดเทอมก็จะลงอยู่ประมาณอาทิตย์ละ คลิปสองคลิปนะฮะ อยู่ประมาณช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะ เสียงดังมาป่ะ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ เชื่อมต่อกับอันนี้เอานะฮะ ไอ้ลำโพงบลูทูธ เพราะว่า มันถ้าเปิดกับขอบเอ้ยเปิดกับโทรศัพท์แล้วมันจะ เสียงดังเกินไปอะขนาดขีดเดียวอะ อ่า นี่คงน่าจะพอดีนะ มาฮะ มาเกรียนกันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยฮะ <laughs> อันนี้ก็เกรียนกันหมดอะฮะ พอดีเกม เห็นรูปร่างแบบนี้คงน่าจะโกงได้ง่ายๆ ใช่ครับ โกงว่าโคตรง่ายเลยนะฮะ นี่อยู่สิบห้า มาครับ มาเกรียนกันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะฮะ ไม่รีรอไม่รีช้าครับ เล่นกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็เล่นจนถึงซีซั่นสองนะฮะ ของในเกมนี้ฮะ นะฮะ ถ้าเล่นผมก็ขอเล่นลูกซองดีกว่านะ โอ้โห สับเร็ว สับเร็วขนาด โอ้โห พอดีเติมตังค์ซื้อสับไป อ่ะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ พี บี นะเนี่ย อ่า หน้าไม้ หน้าไม้ ลูกเดียวซอดเลย ซอด ยิ่ง อื้อหือ มาแก้ให้ทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลย นะฮะ อ่า ให้แมงเย็นแข็งไปเลยกันทีเดียว อ่า ช็อตลงไป อ่า จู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 ระเบิดไฟโบกหนึ่ง ตูม ไดนาไมต์ไป ตูม ตายกันเลยทีเดียวนะฮะ ฮะ แกตลิงฮะ ปาด โอ้โห แรงขนาด แรงกันขนาดเลยนะฮะ อื้อหือถ้าได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยนะฮะ หรือว่าถ้าเสียงเกมดังเกินไปก็ต้อง ขออภัยด้วยละกันนะฮะ กากันมันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ยเออเออนานะอ่า โอ้ต้องขออภัยนะเมื่อกี้น่า ถ้าหน้าหน้าหน้าจอรวมเนื่องจากเกิดจากการรูดเครื่องนี่แหละฮะ มา มา ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะเด้อซื้อสับใบแป๊บเออใส่สับใบแป๊บ ตับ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 อือหือแรงขนาดเลยทีเดียว สับใบโอ้โห มาตายเอาหลับเสยเลย หลับเสยโอนหลับเสยเลย <laughs> โอ้แมงวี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 แกกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ โดนกบลากไปกินนะฮะ ก็ชนะกันแล้วนะฮะ โอ้โหระเบิดไฟอันนี้ฝนหาแล้วไม่ นู่นครับมาเกลียนทั่วบ้านทั่วเมืองฮะ เกมนี้ก็ เกมนี้ถ้าโกงได้ก็จะโกง นี่ฮะตังก็ใช้เกมแฮกเกอร์ได้นะฮะฟรีดอมก็ใช้ได้ แต่ไอตัวเนี้ย เริ่มแรกผมผมผมไปโกงให้เพื่อนนะ ก็คือผมไปโกงน้ำยาเนี่ยเออใช้เกมแฮกเกอร์โกงไม่ได้ แต่โกงตังได้แล้วพอผมอะไรของผมก็คือ ผมใช้ฟรีดอมโกงไอตัวน้ำยาก่อนหนึ่งรอบ ได้อยู่ประมาณพันหนึ่งมั้งหรือห้าร้อยก็ไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันฮะ ราคานี้ผมโกงตังให้ได้เก้าเก้าไปเลย แล้วก็มาลองโกงนี่เอาได้เฉยเลย ผมก็เลยงงเลยทีเดียวนะฮะ ใช้ปืนอะไรดีครับโกงกระสุนก็โกงได้นะฮะ อ่า ปืน ปืนอะไรดี อ่าปืนนี้แล้วกันนะ สับไว <laughs> สับไวไม่ไม่ไม่ขอไปแล้วกันนะฮะ ถ้าจะให้ปิดแมลงสาบแล้วก็กดตัวนี้นะฮะ เนี่ย ฮะ อ่า เปิดเสียงหน่อยเผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ยิน นะฮะ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเหมือนกัน อ่า ก็ไปเลย อื้อหือไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาเกมแฮกเกอร์ออกมาก่อน นะฮะ ผมใช้เกมแฮกเกอร์เวอร์ชันล่าสุดเลยนะฮะ ผมก็ไม่ขอให้ลิงก์ไว้กันนะฮะ ให้ท่านผู้ชมไปหาเองนะฮะ ก็เขียนไปใน Google เขียนว่าเกมแฮกเกอร์นะฮะ ให้ท่านผู้ชมก็หาเลือกเอานะฮะ มันจะมีหลายหลาย หลายเว็บเลย น่าจะอยู่อันอันที่หนึ่งเกมแฮกเกอร์ เกมแฮกเกอร์ ส่วน Freedom นี่ผมก็ไปหาตามคลิปเอา ก็เขียนใน Google ว่า Freedom นะฮะ แล้วก็จะมีคลิปต่างๆมานะฮะ ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะฮะ ถ้าใช้ Freedom ถ้าใครใช้ไม่เป็นกรุณาให้ไปดูคลิป ให้ละเอียดเลยนะฮะ ถ้าคุณใช้พลาด Play Store คุณเข้าไม่ได้นะฮะ เป็นเหมือนผมนะฮะ แล้วคุณจะรู้สึกเลยทีเดียว อ่า ยู เอฟ โอ อีกแล้ว New ยู เอฟ โอ Soft Support เหรออ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะ ยู เอฟ โอ นะแม่งก็มาแดกอาวุธของเราไปหมดฮะยกเว้นสับไวของเรานั่นเองนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เรายังสู้ได้เหมือนเดิมนะฮะ อ่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยนั่นไง เซ็งเลย เท่าไหร่ลูกกระสุนห้าสิบใช่ไหม อ่าถ้าเป็นแบบนี้ให้ถ้ายิงให้ลูกกระสุนมันลดนะฮะ หรือเพิ่มก็ได้ อ่าสี่สิบหกใช่ไหม ไม่เป็นไรให้ยายแก่ตีไปนะ สี่สิบหกป๊าบถ้าแบบนี้โกงนะใส่ไปเลยเก้าเก้า เก้าเลยทีเดียวนะ แล้วก็กาดกันตะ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 กันมันกันเลยทีเดียว อืมมาวนในแถวนี้นะฮะ เออนี่ไม่ได้ใช้เลยลองดูสักหน่อยอะไร ฝนกดเหรอ ปะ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 อู้แรงแรงแรงกันขนาดเลยนะฮะ เฮ้ย ฟ้าฟ้ามีฟ้าแล้วโอ้โหไม่เลยไม่เลยเลยทีเดียว เป็นแม็กครับเป็นแม็กยานยุทธโอ้งอมาจังเลยหน้าไม้มาแล้วครับ เนาะเราต้องให้ลูกกระสุนมันเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะฮะ อ๋อเราใช้แค่นี้ก็พอแล้ว โคตรสบายใจฮะดูคนยิงฮะนั่งต้องแน่งต้องแน่งนะฮะ ไฟไฟไฟลุกหัว โอ้โหผ่านง่ายเกินไปแล้ว ผ่านง่ายเกินไปไหน อะไรลูกกระสุนทำไมลดไปเร็วจังเลย อ๋อเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้โกงนี่นะลืมไป ตัวอ้วนฟันหยุนนะฮะ <laughs> มาเกียงกันให้ทั่วบ้านทั่วเมืองอัดกี่นาทีแล้ววันนี้ก็ขออัดยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ ประมาณสักยี่สิบนาทีก็ว่ากันไป แมงสาบครับมึงแมงแมงสาบเลย อ่าเราต้องเทส อาร์ พี จี ไปซะแล้วคราวนี้ อ่านี่ก็จะเป็นประมาณเวลนะฮะหรือไม่ก็หาอะไรไม่รู้อะไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะฮะ หนึ่งร้อยเนี่ยครับผมผมโกงปั๊บแม่งก็ให้มาเรื่อยๆทีละร้อยทีละร้อยจนได้หมื่นหกแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยเหมือนตรงนี้จะเป็นบอสนะดูอุ้ยบอสบอส พอมาถึงก็ต้องเกียนกันเลยครับสิบ ตูม หน้าไม้ยิงยิงยิงลูกเดียวนี่ซ่อนหมดเลยนะฮะ เหลือเก้า วัวใส่เก้าเก้าเก้า เก้าไปเลยรออะไรฮะ แรงกันขนาดเลยนี่ ปิ้วปิ้ว ปิ้ว <laughs> ปืนแม่งกวนตีนดิแฮะ โอ้โหมันเลยมันเลย มันเลยกันทีเดียว โอ้โหมันเข้ามาไม่ถึงกันเลยนะฮะ อุ้ย แรงกันขนาดเลยฮะ เกลียนให้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยฮะแม้กระทั่งลูกกระสุนฮะ เกลียนให้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลย พรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปอีกก็ได้นะฮะ คลิปนี้ลงวันเสาร์นะฮะเออจะบอกใครทำไมวะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะที่ผมก็จะลงนะอาจจะลงวันอาทิตย์อีกคลิปก็ได้ก็เป็นไปได้ วอนะฮะวันวันนี้ผมก็มีวอแคนออฟแคนนะตามสัญญาฮะ จบคลิปนี้ลงลงคลิปนี้ปั๊บ วอวันเสาร์คลิปนี้ก็วันเสาร์ แต่คลิปนี้ลงก่อนฮะคลิปนั้นลงทีหลังเป็นวันอาทิตย์ฮะ ไม่อยากลงติดต่อกันฮะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็บ้านไม่ได้ติด ไวไฟ นะฮะใช้เน็ตเอานะฮะ ก็เลยต้องขอไปนะฮะเรื่องแบบการอัพลงช้าหน่อยแต่ส่วนวันเปิดเทอมนะฮะ ผมก็จะอาจจะลงเร็วก็ได้ฮะอาจลงทุก ลงลงอาจลงทุกเที่ยงเลยก็ได้ก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าโรงเรียนฮะผมผมมีรหัส ไวไฟ ของโรงเรียนนะฮะ เร็วแรงทะลุเนอะเร็วแรงทะลุเนเงินนรกเจ็ดเลยกันทีเดียวเอาลิ้นรัวเลยกันทีเดียวนะฮะ โอ้ดูแม่งสับปืนสับปืน ตูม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 นี่นี่นี่เล่นไม่ได้ เนี่ยโคตรเกลียดไอ้ปลาเลยเนี่ย อืม อืมอืม เอาไปกิน อ่าลูกซองเอาไว้ยิงปลานะตูมรับรับ รับรับเกือบเกือบรับรับแล้วไง โอ้ตกใจหมด ตูม ไฟไหม้ซะด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ ปืนนี่แรงอยู่นะฮะโคตรแรงเลยทีเดียว ชนะกันแบบโง่ๆเลยนะฮะ เล่นโคตรง่ายกันเลยทีเดียวนะ ถามว่าเกมนี้พื้นที่เยอะไหมก็ สี่สิบแปด เมกะไบต์นะฮะ หรือว่าก็อยู่ประมาณพอใช้กันเลยทีเดียวนะฮะ เนี่ยฮะ อยู่ดีแม่งก็ให้มาทีละร้อยละร้อยเลยนะฮะ หมดด่านก็มีกี่ mission อันนี้ผมอยู่ mission ที่สองนะ ก็จะเสร็จ mission สองแล้ว อันนี้ mission ที่สาม อันนี้ mission ที่สี่นะฮะ mission ที่ห้า mission ที่หก โอ้มีเยอะ โอ้ทั้งหมดมีเจ็ด mission นะฮะ นี่คือ mission สุดท้ายกันเลย โอ้โห บอส บอสใหญ่ แซดเรือกลับ โอ้โห ดูเรือนะฮะ ดูตรงนี้ฮะ เรือ แม่งแซดเรือกันมันเลยดิอ๋อ โอ้โห เรือติด เรือ เรือติด speed นะฮะ ติดโบว่าเรือติดโบ ปัดปัดเอาแหลกแหลกโอ้เข้ามัวนะฮะ ต้องขอไปด้วย ไหนไหน เราถึงด่านที่สิบสามมาแล้วนะ ลุยกันต่อเลย เดี๋ยวผมขอแค่แค่จบ mission ที่สองก็พอนะฮะ เนี่ยฮะ นี่นี่นี่ไอไอนี่ยิงสามารถยิงระยะไกลเลยนะฮะ ลูกซองเลยทีเดียวนะโอ้ อืมอืมเอาไปซะ อ้าวเสยหมวกหมวกถูกกันเลยทีเดียว รับ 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 อือ ปามาปามา อู้ไม่ทัน อ่าสับไวเจอสับไวนะสับไว เล่นกับใครไม่เล่น โคตรเซ็งไอ้ปลาเลยเนี่ย โดไอ้ปลาเอ้ยอ้าวหลับกันหมดเลยทีเดียว นี่เสยหมวกหลุดเลยมึงนี่ รู้เรื่องอะไรว่าเล่นกับใครไม่เล่นกับตะแก่ฟันเหยิน ตูมไม่ได้ตะแก่ดิลุง อ่าเรากะระยะได้พอดีนะฮะ ตูม สับไว้อะสับไว้ชักสับไว้ออกมายิงกันเลยมันกันเลยนะฮะ เอาพังเฉยเลย ดูน่าจะยากอีกสักหน่อยนะฮะ เกมนี้ผมก็จะขอแค่จนจบถึง mission สุดท้ายกันเลยนะฮะ ปืนอะไรไปเล่นดิ อืม ปืนก็ <tsk> มีเดิมๆนะ อันนี้ด่านนี้ขอเล่นแต่สับไวดูนะฮะ ว่าจะรอดกันหรือเปล่า นะฮะ นะฮะ ขอใช้แต่สับไวอย่างเดียวนะฮะ จะรอดกันหรือเปล่านะฮะ โอ้โหโอ้โหยิงกันสนั่นหวั่นไหวแล้วตูมตูม โอ้โห มาเซตแรกก็รอดแล้วลูกกระสุนหมดแม็กกันเลยทีเดียวนะฮะ ยัดยัดยัดเร็ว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 ปูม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  อืมหลับเลย อีนี่ตายยากอีนี่ตายยากสับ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 อ่าตายตายตาย แล้วก็นอนเฮ้ยนั่งใส่ลูกกระสุนรอไปเลย เพราะนั้นแหละเดี๋ยวนี้มันจัดการเองฮะอ้าวไม่ทันแล้วโดนเราจัดการเองเพราะงั้น สับสับเร็ว อ่าอ่า reload กระสุน reload กระสุนเร็ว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  สับเร็วสับเร็วต้อมต้อมต้อมอืมมันกันเลยทีเดียว สับสับ ยิงยิงยิง ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยอ้าวไหวนะฮะ รับ รับ อือหืออือหือ อือหือ อือหือ มาครับผมก็ยังไม่รีวิวแบบพวกหมอดอะไรแบบนี้แล้วนะฮะก็ผมไม่ถนัดไม่ไม่ได้ถนัดเนาะไม่เก่งเรื่องนี้นะฮะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกเรื่องนี้นะฮะ ถ้ามาครับก็ขอจะเป็นอัดเอาแบบเอาชีวิตรอดนะฮะกลับมาเล่นเซิร์ฟกันธรรมดานี่แหละนะฮะ แต่คลิปของมาครับก็จะไม่ค่อยออกนะฮะส่วนมากจะเป็น Clash of Clans แล้วก็เกมต่างๆในโทรศัพท์นะฮะ มันดานต่อไปกันเลยอะไรอีกแล้วหนึ่ง protection เหรอ หนึ่งรอบ protection หืม ยู เอฟ โอ อีกแล้ว ยู เอฟ โอ well you can one โอ้โหอ่านไม่ออกกันเลยทีเดียวนะฮะ แม่งดูดของกูไปอีกแล้ว ขอใช้สับไวอย่างเดียวนะลองดูดิว่าจะไหวไหม อ่าเราต้องใช้ให้ประหยัดประหยัดกันเลย ตูมตูมหลับหลับ หลับหลับหลับ ปาไปเลยเนี่ย ปาไปเลยเนี่ย ปาไปเลยเนี่ยติดติดตูมอีกแล้วไอ้ ยูวีโอไม่งมาชิบหาย สับเร็วสับเร็ว สับเร็ว สับเร็ว สับสับ อย่างกับเล่นพีบีเลยฮะตะลุงนี่เหมือนเซียนพีบีเลยนะฮะ ขอเล่นหน้าไม้ฮะตอนนี้เล่นหน้าไม้อย่างเดียวโอ้ไม่ใช่เล่นหน้าไม้สิ สั้นยาวเขาเรียกว่าสั้นยาวนะฮะลูกซองนะฮะ ลูกซองก็เรียกว่าสั้นยาวนะฮะ ชื่อดั้งดั้งดั้งเดิมของมันกันเลยทีเดียว เฮ้ย ไหวไหม ยาย ช่วยหน่อยนะ ยาย ถ้ามันผมไม่ไหวอะ ยาย อืม อืม ปีนกันซะพวกมึงเนี่ย reload กระทุน reload reload อ่า ไฟติดหาง ไฟติดตูดกันเลยทีเดียว โอ้โห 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 ยิงกันมาเลย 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 ยิง หลายลำกันไปแล้ว พวกมึงเนี่ย <laughs> อ่า จบ mission กันยังเอ่ย ตึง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  อัดกี่นาทีแล้ว โอ้ ยี่สิบนาทีนะฮะ รอไป ก็สี่ร้อยกว่าเมกะไบต์แล้วนะฮะ ตอนนี้ จบ mission กันยังเอ่ย ยังอีกเหรอ ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมอีกครับ อ่า ซื้อ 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 เล่น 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 ถ้าคลิปไม่สนุกหรือไม่อะไรก็ต้อง ก็ต้องขอโทษกันใน ที่นี้นะ เป็นพอดีเป็นนักแคสเกมมือใหม่กันนะฮะ ไปเจอสับไวไม่เล่นกับใครไม่เล่นกับสับไวใช่ไหม อืม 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 อ่า ใส่ลูกสูงของสับไวแป๊บ อ่า ใส่ไตเร็ว ตะแก่ฟันเหยิน อ่า เทหน้าไม้กันเลยทีเดียว สู้ อื้อหือ โคตรเกลียดกันเลยกันทีเดียวนะฮะ กับไปปลาเพียนยาเนี่ย อืม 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 รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยลูกเดียว อืม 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 รับรับ เบะ ไฟลูกตูดกันเลยทีเดียว ผ่านเหรอโอ้ปืนไฟมาทำไมเนี่ยผมยัง ให้มาแล้วเราก็เกรียนกันสิครับรออะไรกัน อ่านึกว่ามันมาแทนปืนหน้าไม้โอ๊ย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  โทรศัพท์หล่นนะฮะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน สามร้อยใช่ไหม สามศูนย์ศูนย์ฮะ ดูซิจะโกงนี้ก็ได้หรือเปล่าอ่า ต้องทำให้ลูกกระสุนลดนะฮะ หรือเพิ่มก็ได้นะฮะ ปืนไฟถามว่าโหดไหมโหดกันในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ตะลุงฟันเหยิน อ่าสองเก้าแปด สองเก้าแปด เร็ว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  โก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  โอ้เนี่ยครับ แรงไม่แรงก็คิดเอานะฮะ ล่อทั้งอำเภอนี่ไหม้กันได้เลยทีเดียวนะ อ่ากันครับกันไปครับ โอ้โหดูตะลุงสิครับเขย่าโต๊ะกันเลยทีเดียว อ่าอ่าติดไฟเอาตายเอาตายเฉยเลย ไม่ตัวเหรอ มาสิมาสิเจอสับไว้สับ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 ให้หมดแม็กเลยตายไหมตายไหมอ่าไม่ตายนะฮะคอยเข้ามาใกล้ๆก่อนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ อืม อ่าใส่สบายแป๊บ ในแบตเตอรี่มันออกมาทำไมเนี่ยฮะ ในตู้เย็น พยาบาล พยาบาลได้มาหลายกล่อง อ่าด่านสุดท้ายกันแล้วนะฮะ กับไอยุง กับกับกับไอยุงอะไรเนี่ยยุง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 เป็นเอดเหรอ <laughs> ยุงอะไรนี่ตุ้มตุ้มตุ้ม เล่นไขมันเล่นมันเล่นกับสับไป กาดกันเลยทีเดียวนะปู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  อ่าให้มันกินไปนะฮะตู้ อุ้ย นี่ ถ้ามาเยอะเราถึงจะช่วยนะอ่า ให้เป็นหน้าที่ของกบ ไหวไหมไหวไหม มันเร็วเกินไปไล่หานี่ ถ้าได้ยินเสียงลมก็ต้องขอไปไปอีกรอบเลยนะฮะถ้าได้ยินเสียงลมนะฮะ ยะ นี่เจอหน้าไม้ปักท้อง ปักท้องปักท้อง ซอดปัดซอดปัด โอ้ยุงต้องเจอไฟนะยุงต้องเจอไฟนะ ยุงเกียมนะฮะเขาเรียกว่ายุงเกียมฮะ <laughs> ไอยุงเกียม เอาปิ้นอ่ะอะ แค่นี้นะยุงเกียม ได้ฝนพิษนะฮะ ตึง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  อ่าแล้วก็ปราบมันได้สำเร็จแล้วนะฮะ ก็อะไรไม่รู้นะอ่าปลดล็อก mission ที่สาม นะฮะ วันนี้ก็ผมก็ต้องขอจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้นะฮะ คลิปหน้า ก็เจอกันกับการวอลนะฮะ Clash of Clans กันนะฮะ ก็พรุ่งนี้ฮะหรืออาทิตย์นี้กันนะเองนะฮะ ถ้าดูคลิปผมจบ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะฮะขอบคุณครับที่รับชมคลิปโง่ๆของผมนะฮะ